สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บิ๊ก เทรกเตอร์ ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับพามาชมคูโบต้านะครับ L สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ แล้วก็ John Deere ห้าศูนย์ห้าศูนย์ D นี่ครับโอ้ขนาดไซส์ตัวนี่ต่างกันเยอะครับกำลังอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด แรงม้าครับ ไอตัวนั้นก็ ห้าสิบ แรงม้าครับพี่น้อง จอห์นเดียร์คูโบต้านี่ช่วงหนึ่งก็ถือว่าเป็นคู่แข่งกันนะครับเพราะ <laughs> เอ่อถามว่าการตลาดไปดีกว่ากับคูโบต้าดีกว่า เพราะว่าเพิ่นดาวน์ง่ายผ่อนง่ายนะครับ แต่ว่าก็จอห์นเดียร์ก็มาเป็นกระแสช่วงเอ่อปีกายหรือว่าปีก่อนช่วงราคาบอนขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นคู่แข่งกันนะครับ ผมจะบอกข้อดีข้อเสียของของสองรุ่นนี้เนาะสมมุติว่าตัวนี้เป็น L ห้าศูนย์กันแล้วกันนะครับเพราะว่าบ่ได้ต่างกันเลย แต่ว่าความเร็วต่างกันอยู่นะครับนิดนึง อันนี้เป็น L สี่ เจ็ด ศูนย์ แปดบ่แม่นรุ่น เอส พี นะครับ เป็นตัวธรรมดาแต่ว่าเราเฮ็ดสีใหม่ แต่ว่าตอนนี้ฟังจากเสียงเครื่องแล้ววาล์วดังต้องตั้งวาล์วใหม่นี่ครับ ขนาดตัวรถนี่ก็สูสีครับ สูสีแต่ว่าจอห์นเดียร์ก็มีความอ่าใหญ่แล้วก็บึกบึนกว่านะครับหลังคาก็สูงกว่า <laughs> ต้องตัดลงครับ เดี๋ยวผมจะบอกในเรื่องของข้อดีข้อเสียนะครับสำหรับรถเอ่อรุ่น L สี่ เจ็ด นะครับหรือว่า L ห้าศูนย์ นี่ก็จะเหมาะไปทางงานเอ่อเคลื่อนว่าอย่างไรล่ะอเนกประสงค์นะครับ คือได้ทั้งหน้าทั้งไฮ่นะครับ ยกล่องขุดมัน จะมีประสิทธิภาพกว่าจอห์นเดียร์นะครับ เพราะว่าล้อค่อนข้างที่จะแคบกว่านะครับ แล้วถามว่างานดันไผดีกว่าต้องยกให้จอห์นเดียร์นะครับ งานดันดินงานเอ่อไถผานบุกเบิกจั่งซี้ก็จอห์นเดียร์จะได้ประสิทธิภาพที่เหนือกว่านะครับ ส่วนลักษณะต่างๆนะครับก็ทั่วไปนะครับยางหน้าซ้ำกันยางหลังนี่ยางหน้าจะเป็นแปดขีดสิบแปดนะครับก็แล้วแต่จะใส่ยี่ห้อใดตัวนี้เป็น บี เค ที ตัวนี้ก็เป็นโอตานิหน้ายางนี่ถามว่าต่างกันบ่แต่ละค่ายนะครับค่ายค่ายยี่ห้อยางนะครับบนค่ายรถก็คือสูสีนะครับแต่ว่าน่าจะแคบกว่าของโอตานินะครับสำหรับ บี เค ที ส่วนยางหลังครับเอ่อ L สี่ เจ็ด นี่จะใส่เป็นโอตานิคือกันนะครับ สิบสามจุดหก ยี่สิบหก นะครับก็จะน้อยกว่านะครับ ส่วนจอห์นเดียร์จะใช้ใส่นะครับเบอร์ สิบสี่จุดเก้า ยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งมีขนาดที่วงล้อที่ใหญ่กว่าอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับพานล่ะพานนี่ก็ถ้าเป็นพานของค่ายนี่ก็จะเป็นค่าย เค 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 ก็จะใหญ่กว่าครับ น้ำหนักตัวนี่ก็ลื่นกันหลายนะครับคูโบต้าผมบ่บ่บ่แน่ใจข้อมูลชัดเจนว่าน้ำหนักเท่าใดแต่ว่าเบากว่า ซึ่งจอห์นเดียร์เฉพาะตัวรถนะครับไม่รวมเหล็กถ่วงไม่รวมไม้มีดนี่รุ่น ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี น้ำหนักจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัมนะครับ สำหรับจอห์นเดียร์ เน้นไปทางสายบุกเบิกครับ ถามว่าลุยนาได้บ่ก็ได้ครับถ้านาบ่ล่ม ถ้าหน้าดิน แข็งๆนี่ก็ลุยได้สบาย แต่ว่า ก็ถ้าเปรียบเทียบใส่กันสองรุ่นถ้าลุยน้ำก็สู้คูโบต้าบ่ได้นะครับ เพราะคูโบต้ามีน้ำหนักที่เบากว่านะครับ แต่ว่าถ้าจะเอารุ่นนี้ไปเทียบกับห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดีก็ ในเรื่องของงานดันหรือว่างานไถบุกเบิกเรื่องความลึกก็สู้จอห์นเดียร์บ่ได้ นะครับ ข้อดีของจอห์นเดียร์ก็คือ อ่าระบบยกหางนี่จะมี auto draft นะครับ สามารถ ปรับตั้งระดับความลึกได้ครับนี่ แต่ว่าข้อเสียคือ <laughs> ตัวโยกใบมีดสั้นจักหน่อยครับต้องต่อเอาตัวนี้ถือว่าสั้นครับ ต้องต่อคือจั่งคันของผม อันนี้มีเวทถ่วงล้อทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าจอห์นเดียร์จะใส่อยู่ ห้าสิบโลนะครับ ประมาณห้าสิบโล ส่วนคูโบต้าก็ข้างดีละยี่สิบห้ากิโลนะครับ เครื่องยนต์ของคูโบต้าก็จะใส่อยู่ อ่าสองพัน สองพันสี่ร้อยซีซีนะครับ แม่นบ่ น่าจะแม่นครับ <laughs> จำบ่ได้ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ซีซีหรือเปล่าครับน่าจะแม่น นะครับถ้าพูดผิดต้องกราบขออภัยไว้นำสำหรับเอ่อคูโบต้านะครับ ส่วนจอห์นเดียร์นี่เครื่องยนต์ สองพันเก้าร้อยซีซีครับเทอร์โบ มันต้องเทียบกับ เอ็ม ยู สี่ เก่านะครับถึงสเปคเขานี่จะสูสีกัน นะครับ ถ้ามาเทียบกับตัวนี้ก็มันก็ต่างกันสิ้นเชิงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ เอ็ม ยู สี่ เก่านี่จะจะได้เหมาะๆเลยผมว่านะครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะรีวิวเปรียบเทียบไปเบิ่งครับระหว่าง เอ็ม ยู สี่ เก่ากับ อ่าห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับหรือว่าเปรียบเทียบกับ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ ดี ก็ได้ สำหรับจอห์นเดียร์เนาะ แต่ว่าตัวนี้เดี๋ยวยกเป็นตัวอย่างนะครับเบื้องต้นให้ฟังนะครับ เอาเอาแถวถ้าถ้ามองเป็นตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะนะครับสมมุติว่ารุ่น แอล ห้าสิบ หรือว่า จอห์นเดียร์ ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ดี นะครับซึ่งมีตัวเลขที่ ซ้ำกัน แต่ว่าแรงบิดแรงหยังนี่เขาต่างกันอยู่แล้วนะครับเทียบเทียบกันบ่ได้ดอก นะครับแต่ว่าถ้าเรื่องคล่องคล่องตัวนะครับในรุ่นงานแบบ อ่าในที่เลี้ยววงแคบก็จะสู้คูโบต้าบ่ได้นะครับ ส่วนพานเพิ่นก็จะใส่เป็นของ ตาช้างนะครับ พานกระถู ก็หนักจักหน่อยครับตัวนี้ลุยหน้าน้ำก็บ่ดีปานใด นะครับ ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับตั้งคานหน้านะครับสำหรับ เอ่อจอห์นเดียร์ แล้วก็คูโบต้านะครับ จอห์นเดียร์จะมีสองคันคันหนึ่งเพิ่นไปเอามาอยู่ห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีกรอบหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าห้า อี นะครับ อ่าแล้วแต่ผู้ใดจะมักครับผมนะครับเฮามัก <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็จอห์นเดียร์ก็ราคาอาจจะสูงแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับถามว่ารถมีประสิทธิภาพดีบ่ดี แต่ว่าราคาเกินครับ <laughs> เกินไป <laughs> นะครับก็แล้วแต่ผู้มักครับแต่ผู้ใดเพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อคือเก่าแหละครับว่ากันบ่ได้เนาะของพวกนี้นะครับแต่ว่าต้นทุนเฮามันบ่คือกันนะครับบางคนมันทุนหลายมันก็เอานะครับ แต่ว่าบางคนมันอยากได้แต่ว่าทุนเอ่อมันบ่ถึงนะครับ มันก็จำเป็นต้องไปเล่นค่ายอื่นที่มันเหมาะกับเฮานะครับ L สี่สิบเจ็ด รุ่นนี้ก็ถือว่าทนครับพี่น้องรุ่นนี้ประหยัดน้ำมันเลยคงราคากลมนะครับ เป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับ ก่อนสิมาเป็น เอส พี มาเป็น แอล ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ แอล ห้าสิบ เอส พี นะครับแต่คันนี้เพิ่นเฮ็ดสีใหม่เนาะมันก็เลยเป็นยังใหม่ๆจักหน่อยนะครับ ใส่กันชนรุ่น ห้าสิบ ก็ข้อดีข้อเสียครับคูโบต้าก็จะถามว่าข้อดีข้อเสียเนาะผมสิบอกจั่งใดวะบอกบ่ถูก <laughs> มันก็ดีทั้งคู่ครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดแบบลุย คือจั่งผมว่าแหละคูโบต้าก็จะคล่องตัวกว่าในเรื่องของพื้นที่ที่แคบแล้วก็ลุยหน้าน้ำนะครับ ได้ดีกว่านะครับ งานไร่ก็จะเอ่อได้แต่ว่าก็สู้จอห์นเดียร์บ่ได้นะครับ งานดันงานหยังแต่ว่าก็เขาเขาจะ คือมันจะได้หลากหลายกว่านะครับ จอห์นเดียร์สิเอาไปลุยแบบนั้นก็บ่เหมาะครับลุยลุยหน้าน้ำเพราะว่าน้ำหนักหลายนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ เอ็ม ยู สี่เก้า นี่จะเหมาะสมกันนะครับ ข้อดีข้อเสียก็คือค่าหน้าของคูโบต้าสูงกว่าจอห์นเดียร์นะครับ ข้อดีก็คือ <laughs> กำลังแรงม้าที่หลายกว่านะครับสำหรับจอห์นเดียร์นะครับเรามันก็เทียบกันบ่ได้คือว่าล่ะครับ ก็คือต้องเอา เอ็ม ยู สี่เก้า มาเปรียบเทียบนะครับ ส่วนเพลาท้ายก็ต่างกันชัดเจนนะครับเพลาเพลาท้ายของคูโบต้าก็จะน้อยกว่านะครับ ต้องไปเปรียบเทียบกับ เอ็ม ยู สี่เก้า แหละครับมันเว้าไปก็มันก็มันก็ถ้าเปรียบเทียบแนวนี้จอห์นเดียร์มันกินขาดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นสายบุกเบิกสายงานดันนะครับ แต่ว่าจะมายุกลองมาปั่นหน้าแต่ว่าปั่นหน้าทุ่งใหญ่ก็สู้จอห์นเดียร์บ่ได้อีกเด้ <laughs> นะครับแต่ว่าหน้าทุ่งน้อยๆก็คูโบต้ากินขาดครับกับอุปกรณ์ที่เขาใส่นะครับเหล็กเนื้อเหล็กนี่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ผมต้องขออภัยนำถ้าอันนี้ผมว่าต้องไปเปรียบเทียบกับ เอ็ม ยู สี่เก้า นะครับผมมาละห้าศูนย์ ห้า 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 อี หุ่นนี่บอกอย่างใหญ่เลยนะครับ อันนี้เขารถเฮือนหลังเดียวครับจอห์นเดียร์สองคันคูโบต้าคันหนึ่งนะครับเอาครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ